1, 2, 3.
1, 2, 3.
4, 5, 6.
4, 5, 6.
7,
7,
8,
8,
9 and 10.
9 and 10.
Good morning to you. Good morning to you. Good morning, dear Father. Good morning to you. Good morning to you. Good morning to you. Good morning, dear mother. Good morning to you. Good morning to you. Good morning to you. Good morning, dear Father. Good morning to you. Good morning to you. Good morning to you. Good morning, dear mother. Good morning to you.
คำศัพท์ที่ได้จากเพลง Good morning to you Good morning แปลว่า อรุณสวัสดิ์ หรือ สวัสดีตอนเช้า You แปลว่าคุณ Dear แปลว่าที่รัก Father แปลว่าคุณพ่อ Mother แปลว่าคุณแม่ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Kru Ploy เช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ เราจะมาเรียนกันในหน่วย สนุกกับตัวเลข ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ การนับเลข เด็กๆหลายคนรู้จักตัวเลข และสามารถนับจำนวนได้ใช่ไหมคะ หรือถ้าเด็กๆยังไม่รู้ เดี๋ยววันนี้เรามานับจำนวนกับนับเลขไปพร้อมๆกับ Kru Ploy เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ 1. มีเค้ก1ชิ้น 2. มีเค้ก1 2 2 ชิ้น 3. มีเค้ก1 2 3 3 ชิ้น 4 มีเค้ก 1 2 3 4 4 ชิ้น 5 มีเค้ก 1 2 3 4 5 5 ชิ้น 6 มีเค้ก 1 2 3 4 5 6 6 ชิ้น 7 มีเค้ก 1 2 3 4 5 6 7 7 ชิ้น 8 มีเค้ก 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชิ้น 9 มีเค้ก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ชิ้น 10 มีเค้ก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ชิ้น ตัวเลขไทย ต่อไปให้เด็กๆมานับตัวเลขไทยไปพร้อมๆกับ Kru Ploy เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 การบวกเลข ต่อไป Kru Ploy จะมีตัวเลขและให้เด็กๆนำมาบวกกันหรือรวมกัน แล้วให้เด็กๆตอบนะคะ ว่าจะได้เท่ากับเท่าไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มบวกเลขกันเลยค่ะ 2 บวกกับ 2 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ คำตอบก็คือ 4 นั่นเองค่ะ เพราะว่าเรามีคัพเค้กอยู่2ชิ้น และเรามีเพิ่มอีก2ชิ้น รวมกันเป็น 1 2 3 4 4 ชิ้นค่ะ 2 บวก 1 เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ คำตอบก็คือ 3 นั่นเองค่ะ เพราะว่าเรามีคัพเค้กอยู่2ชิ้น และเรามีเพิ่มอีก1ชิ้น รวมกันเป็น 1 2 3 3 ชิ้นค่ะ 3 บวก 2 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ คำตอบก็คือ 5 นั่นเองค่ะ เพราะว่าเรามีคัพเค้กอยู่3ชิ้น เรามีเพิ่มอีก2ชิ้น รวมกันเป็น 1 2 3 4 5 5 ชิ้นนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ Kru Ploy ขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ